สวัสดีครับพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาดูนะครับ หลังจากที่ฉีดพ่นนะครับ สารไปนะครับ ตอนนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับหญ้าเต็มหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนวดปลาดุกนะครับ กกขนาดกกทรายนะครับ แล้วก็หญ้าข้าวนกนะครับ ตอนนี้นะครับ ข้าวก็เริ่มเขียวแล้วนะครับ อยากรู้ว่าผมใช้สารอันไหนนะครับ ก็สอบถามกันมาได้นะครับ ดูนะครับ พี่น้อง เขียวๆคือต้นข้าวนะครับ ที่ตายนี่ก็คือ นี่นะครับ ตายนี่คือหนวดปลาดุกนะครับ หนวดปลาดุกแล้วก็กกนะครับ กกทรายกกขนาดนะครับ นี่นะครับ ตายไม่ตายดูนะครับ หลุดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ถึงรากถึงโคนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ตายว่าตายเบิ่งเอาครับพี่น้อง นี่ครับ นาสีเกี้ยงนะครับ ถ้าใส่สารตามที่ผมบอกนะครับ อันนี้ผมใส่โดรนบินเอาเองเลยนะครับ เฮ็ดเองจัดการเองนักเลงพอนะครับ บ่ต้องให้ไผมาตั๋วได้นะครับ นี่ครับ ตรงเหลืองๆนี่คือว่าหญ้านะครับ ตายเบิดนะครับ นี่ครับ ข้าวก็ยังเขียวคือเก่านะครับ นี่ครับ บ่ต้องมีหยังมากมายนะครับ อยากรู้ว่าใส่สารอีหยังทักมาได้นะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ จัดให้พ่อแม่พี่น้องเอาไปจัดการหญ้าได้เลยนะครับ ผู้ใดอยากรู้ว่าใช้สารอีหยังนะครับ เบิ่งนะครับ นี่นะครับ ตายเกลี้ยงนะครับ ตายดีคักดีแน่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ตรงที่ติดต้นไม้ก็บ่ค่อยอยากถึกนะครับ ต้องได้มาบินมือเก็บเอานะครับ เพราะว่าโดรนก็บ่สามารถเข้ามาใกล้ต้นไม้ได้นะครับ นี่นะครับ เบิ่งนะครับ บ่ต้องอิหยังมากมายนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตรงเหลืองๆนี่คือหญ้าทั้งนั้นนะครับ เขียวๆนี่คือข้าวนะครับ นี่ครับ นี่ครับ บ่มีหยังมากมายนะครับ นี่นะครับ เพราะว่าสิเป็นนี่ครับ ผักปอดนะครับ เบิ่งครับ อันนี้ต้นเทียนนานะครับ เรียบร้อยนะครับ พี่น้อง ดึงขึ้นมานี่ครับ ขาดนะครับ นี่ครับ บ่ว่าสิเป็นสโนหินนะครับ ผักปอดนะครับ เทียนนานะครับ กกชนิดต่างๆนะครับ ผักบุ้งนะครับ ขี้อ้นแดงนะครับ เครือตดหมูตดหมานะครับ ตายเบิดนะครับ นี่ครับ สโนก็ตายนะครับ นี่ครับ นี่เห็นปะครับ ตายเกลี้ยงเลยครับคุณ นี่นะครับ นี่ครับ อันนี้ได้ประมาณ 5 มื้อนะครับ อันนี้ 5 มื้อนะครับ นี่ครับ พอดีฝนตกลงมานะครับ
ดูตรงนี้ก็ตายนี่
<laughs> ต้นจานก็ยังตายนะครับ พี่น้อง บ่ว่าแต่ต้นจานนะครับ ต้นอิหยังก็น้องแฮก ต้นกล้วยก็ตายครับ นี่ครับพี่น้องเบิ่ง ได้ผลดีเกินคาดนะครับ นี่ครับ เขียวๆ นะมันเข้า อันเหลืองๆ อันแม่นหญ้าตายนะครับ ใครอยากรู้ว่าผมใส่ยาหยังก็อินบ็อกซ์มาถามได้นะครับ